สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก FC ค่ะ จะมีเหรียญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รายการนี้โดยประมาณนะคะป้านาจ่ายไปประมาณโดยประมาณ 4,000 บาทค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาบอกเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชมนะคะ ท่านจะได้รับชมไปอย่างเพลิดเพลินนะคะ ไม่ต้องมา อึดอัดเนาะป้านาเข้าใจอยู่ว่าถ้าอะไรที่พูดจาอะไรไม่ชัดเจนแล้วคนฟังจะอึดอัดค่ะอึดอัดนะอ่ะป้านาจะบอกเลยนะคะ สวัสดีนะ สวัสดีทุกคน สวัสดีรอบนึงค่ะ เหรียญอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาบอกเลยนะคะเอามาดูกันเริ่มเลยค่ะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาและเห็นเหรียญด้วย ถ้าอยู่ในถุงอย่างเงี้ยยังไม่แกะออกอ่ะไม่เห็นเหรียญแล้วภาพออกมาก็ไม่น่าดูอ่ะเนาะป้านาเห็นแล้ว แต่คราวนี้ว่าป้านาต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำแล้วเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเหรียญที่เขาส่งมาน่ะ เนี่ยต้องแกะจากถุงแบบนี้ให้เห็นเลยใช่ไหมคะ พลาดซะแล้ว อันนี้ให้เหรียญละ10 บาทไม่ถึง โอเคไม่เป็นไร เขาเขียนมาเหรียญครุฑอย่างเดียว โอเคพอดีแหละ balance กัน7 บาท โอเคค่ะ อ่ะ โอเค รับเหรียญอะไรมาราคาเท่าไหร่ป้านาบอกเลยเนาะมาไม่ต้องเสียเวลา เหรียญครุฑ เอาเหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้อยู่บน เหรียญ5 บาทที่ระลึกค่ะ วาระทั่วๆไปนะคะ รวมๆวาระมา5 บาทคละวาระค่ะ5 บาทที่ระลึกคละวาระก็จะมีอย่างนี้อย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้เรียกว่า5 บาทคละวาระ อย่างนี้โอเค อันนี้จะเป็น5 บาทครุฑ ตามนี้อ่ะโอเค ได้ละชัดเจน เหรียญ5 บาท คละวาระค่ะ5 บาทรวมวาระมานะคะ แบบนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ7 บาทนะคะ เหรียญ5 บาทวาระ5 บาทที่ระลึก อย่างเงี้ยค่ะ เหรียญใหญ่นะคะ เหรียญเล็กไม่ซื้อค่ะ ซื้อเหรียญใหญ่นะคะ5 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7 บาท คละวาระค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ หลายๆวาระรวมมาแบบเนี้ยนะเหรียญละ7 บาท5 บาทที่ระลึกคละวาระรับซื้อเหรียญละ7 บาท10 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ13 บาท10 บาทที่ระลึกหมายถึง10 บาทตัวหนาตัวที่ เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ จะเรียกว่า10 บาทนิกเกิลค่ะ10 บาทที่ระลึกนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ13 บาท10 บาท10 บาทที่ระลึกนิกเกิลรับซื้อเหรียญ13 บาทอ่ะหยิบมาเลยเนาะได้ไม่ต้องเสียเวลา20 บาทที่ระลึก ไม่รับซื้อไม่รับเลยนะคะเนี่ยค่ะกาญจนาก็ไม่รับเห็นไหมคะไม่รับซื้อแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นถ้าจะนำมาแลกเพราะป้านาต้องไปแลกคืนกรมนะคะ ที่ป้านารับแลกให้เพราะว่า ป้านาก็เอาไปคืนกรม ป้านาจะไปคืนตลอดอะค่ะ ไปคืนเรื่อยนะคะ เพราะเหรียญเก่าๆดำๆที่ปนมากับ เนี่ยลูกค้ามาขายมาอะไรเงี้ยที่เหรียญที่ยังค้างอยู่ที่ป้านาก็จะเอาไปคืนกรมเอาไปคืนกรมในราคาหน้าเหรียญนะคะ คืนกรมนี่จะหน้าเหรียญเท่าไหร่ก็คืนกรมตามหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ ไม่มีบวกนะคะ คืนกรมค่ะ คือคำว่าคืนกรมนี่คือคืนราคาทุนค่ะ อันนี้ป้านาก็จะเตรียมไปคืนกรมค่ะ คือถ้าเก็บไว้ก็อยากจะเก็บแต่เก็บไว้แล้วขายไม่ได้แลกไม่ได้ ไม่มีคนแลกต่อ ถ้ามีคนแลกต่อป้านาให้แลกนะป้านาจะไม่เอาไปคืนกรมถ้ามีคนแลกแต่ถ้าไม่มีคนแลกจำเป็นต้องเอาไปคืนกรมเพราะเราคงแบกไว้ไม่ไหวนะคะ เยอะมากไม่สามารถอะค่ะไม่มีความสามารถที่จะแบกไว้ได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปคืนกรมเพื่อที่จะนำเงินมาหมุนเป็นค่าใช้จ่าย ค่ะ มาต่อกัน เมื่อกี้5 บาทไปแล้ว10 บาทไปแล้ว20 บาทไปแล้วอันนี้ก็1 บาทเนาะ มา1 บาท ค่ะอันนี้1 บาทค่ะ1 บาทที่ระลึกคละวาระนะคะ แบบเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเหรียญ1 บาทที่ระลึกคละวาระรวมๆมาแบบนี้1 บาทที่ระลึกคละวาระนะคะ รับซื้อเหรียญละ7 บาทขออภัยค่ะเหลือ4 บาท1 บาทที่ระลึกคละวาระเมื่อกี้5 บาทนะที่รับซื้อ7 บาท1 บาทที่ระลึกคละวาระนะคะ รวมวาระมาแบบนี้รับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะ1 บาทที่ระลึกแต่นะคะ แต่มีแยก1 บาทที่ระลึกโปรยข้าวนะคะเหรียญนี้โปรยข้าว1 บาทที่ระลึกโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละ20 บาท1 บาทเสด็จนิวัตพระนครเนี่ยค่ะ เหรียญที่มีพุทธคุณนะคะ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตพระนครเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ รับซื้อเหรียญละ20 บาท1 บาท โปรยข้าว1 บาท เสด็จนิวัต รับซื้อ6 บาท1 บาท WHO รับซื้อเหรียญละ20 บาท ขออภัยนะคะพูดใหม่เหรียญ1 บาทโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละ20 บาท1 บาทเสด็จนิวัตพระนครรับซื้อเหรียญละ20 บาท1 บาท WHO รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ อันนี้นะคะตามนี้ เหรียญ5 บาท5 บาทเรือหงส์รับซื้อเหรียญละ7 บาทปี30นะคะป้านาเห็นมี31อ๋อนี่ไง5 บาทเรือหงส์ปี2531เห็นไหมคะดูที่พศอะค่ะ5 บาทเรือหงส์พศ2531รับซื้อเหรียญละ20 บาท30 7 บาทเนี่ยค่ะ2530เหรียญละ7 บาท2531เนี่ยค่ะตรงนี้เลยนะคะ2531เหรียญละ20 บาท2530เหรียญละ7 บาท ค่ะ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวปนกันเนาะ31ใส่ถุงแยกไว้ค่ะ สตังรูเนื้อ อันนี้เนื้อเงินแท้ เนื้อเงินแท้ในลายเขาจะเป็นลายกระหนกแข้งสิงนะคะ รูเขาจะใหญ่กว่าค่ะ ข้างหลังก็เป็นลายกลีบบัว รับซื้อเหรียญละ50 บาท สตังรูนิกเกิลเห็นไหมคะ ลายเขาผิดกันลายไม่เหมือนกัน สตังรูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ7 บาท เหรียญละ8 บาทค่ะ ให้8 บาท ตังรูนิกเกิลรับ8 บาท สตังรูทองแดงรับ8 บาท เหรียญบนคือเหรียญเงินนะคะ เหรียญตังรูเงินเนี่ยค่ะ สตังรูเงินรับ50 บาท สตังรูนิกเกิลรับ8 บาท สตังรูทองแดงรับ8 บาทค่ะ ชัดเจนนะคะ ราคาป้านาถให้ชัดเจนบอกชัดเจนที่สุดนะคะ จะไม่มีปิดบัง จะไม่มีกั๊กค่ะ ของร้านป้านาถใครมาขายป้านาถจะรู้นะคะป้านาถจะบอกราคาเลยนะคะ แล้วใครเอามาป้านาถก็จะให้ราคาตามที่ป้านาถบอกเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งบางทีเหรียญมีชำรุดบ้างดำบ้างป้านาถก็ให้ค่ะ ก็ให้ตามราคาที่ป้านาถบอกไว้ในคลิป เพราะว่าคนที่เขามาขายเพราะเขาดูจากคลิปแล้วเขาก็มานะคะ เดี๋ยวถ้าราคาไม่ตรงเดี๋ยวจะผิดหวังค่ะป้านาถก็พยายามให้ราคาตามที่ป้านาถบอกในคลิปทุกอย่างนะคะ อันนี้เหรียญ5 บาทเรือหงส์2530และ2531ราคารับซื้อตามที่ป้านาถบอกค่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะ